ฟังต่อเมโตเมยโบกกลางหน้าเมื่อเดินสีสังมาหนาวที่เขาคักคอยนั้นคำไอโตหน่อยนี่มีกาสือพื้นหน่อยกับโตมีกาขาดโหพุทธสามเจเลจังกะเอาหอลมนอกเนือ ตุกบาดใหม่กูเจอปอบจางไปไหน ทิ้งไฟไอเขาปอเพียวเด็ดออกเขียนศอกไอพุทธสั้นตีนเตียวก็พอง
อันนี้ทุ่งเมสแม่
อืม
สมาไล่มือตัน
ท้อง
ลังเสพูนี่
อันตัวนอนเนี่ยปกของเรา
ว่าพ้องเลยว่าก็พ้องเลย
หน้าบาดเดียววันนี้กันเตอนุ่งไปตรงน้องกันเตอนุ่งไปไผ่ตีนจ้องบาโทคงไปถึงมาหมดเม็ดกินเขียนสื่อเปยอาทองปู
ไปนั่นมาเขาก็รู้
ไปถึงมาป่าทุ่งปือนินหลงสมาปินแคบไหลเลยสองข้างเตียวสัตว์ไก่เศร้าล่างก็เสียวซับเหมือนควายเปิดบ่อไตดีโคเลยใส่ใจโคเห็นไผก็เบาไข่เงียงข้างคือเตอ ยอดเปิดนั้นคำเกี่ยวไปปีเสียวสับเหมือนควายปุ่มไล่ไว้จะเหมือนแมวก็บากสัตว์ ที่มาขันคำเสียงเลยตีเอานานคำปีไปขาดเขายุ่มไม่เลยไปอ้อยเสือลาย
นี่รอช่วยยัง
ตามใจยอดใส่ใจเลยตายเหตุอย่างใดก็เถิด
ซ้าย
สายมันบอดบอดบอด ใส่แล้วก็ลักแข้งมัน
มองนี่นะมึงยาวเลยมันนอนน่ะ ใส่ไฟแล้ว
หน้าบาดเดียววันนี้ตัวนี้จะตายยืนขับก่อแม่จางขับลือเมืองยังบ่เจิมจิตใจเก่าศรัทธาปุ่นก้อยบอกเดี๋ยวนี้ใจเล็กก้อยยกกอกด้วยกำน้องก้อยจูกันเอได้ซับเกนังอันไพหันด้วยในธรรมก็จะอุบกันบาวันพุกแจงลูกเจ้าเจ้าสถาเก่าจะยกออกมือตานปินการเสก็จะได้ไทยตานไม้มิดอาจารย์เจ้าก็จะไปเตเตขอกำก่อนก่อไทยตีโคงซ้อมเดี๋ยวดีใจคือตีครับ
ไฟเพิ่น
ขึ้นเลจอมกำน้องหน้าบอลเลซอกอกก้อยบอกเก่าโหขอลำดับได้มานางก็มาจัดตามล็อกเลตาอันตุนโตเก้าสัทธาห่างโยตานเลกุตีบุญกีกำเขาเจ้าขึ้นอาในสูงใดตานใด
ใส่ไฟไง
น้องขึ้นมาทำตึงศรัทธาตุนโตปอขึ้นว่าปอลงทำในกับแม่นางตุนได้โยตานตึงอันหมดดำหมดแดงเลยปอลอยโตปันโตอันนี้ดุงอาในสูงใดตันใด
นี่ก็ใครจะหา
กันตันแห่งตันกาอันนี้ดุงอาในสูงใดตันใดเตกอนานคำปีกระปอร้อนโหลได้ขับล่องขึ้นมาโปบโจบัน
โอ้ อันนี้กำ ไอ้เนี่ยนะเขาห้องเมตรนี่กำไหนมือ
มาโค้งสันดาเขาละเนอะ
ว่าจะเตี้ยวกูไม่รู้
นาบาเดวันนี้กันว่าศรัทธาเจ้าพ่อแม่กันว่าตกแต่งห่างตานพัมตึงอันขาจกกุนคออาในสูงใดตันได้เตกอเสียงอีหลาปิ้นว่องขึ้นมาติดต่อได้ทำปีนั้นคำตัวนี้ใจและก้อยไข่ปันเสียงเลก้อยบอกเป้งเมื่อหนากันว่าศรัทธาเจ้าโปเมกันว่าตานตึงโบสุดนำอาในสูงใดตันใด โบสดบกอันเนดุงอาในสูงใดตันใด ตันโฮงก่อจันหนึ่งอันเนดุงอาในสูงใดตันใด ตันโฮงกองน้ำบ่ออาในสูงใดตันใด บทอ่อนไอ้นั้นคำไขบอกคันคำหลามสอบปีกปินทามแทง
กินทุกท่านในวาสนา
ก็ต้องผมพูดใครรับก็เด็ดต้องมันเจ็บไปแล้วเอง เด็ดต้องคุณเนี่ย
นาบาดเดียววันนี้ปีมาหันนางปินเล็ดเลแกงแต่มือปางไปลังเลนานคำปีไปหันก่อมปินเสียนจีจงว่าไพ่เก่าตานลาดจีปันอันคันคำอ่อนหำเมืองเกิงใจปีนานคำคือตีทามทีไปสองสามขอคุณยันหย่อแซดไว้เลยพยาขี้เกิงอันว่าโบนำแตงตั้งมีไว้ขึ้นเป็นสิ่งเสียนได้ยาใส่ใจน้องหำเมืองใครมาดูป
อันจะต้องกู้มันใครรับกู้มัน เย่เย่
เอีอ สี่โล สี่โล
ตองโบโบอยู่เนี่ย
นาบาดเดียววันนี้อันว่าสดบกแตงตั้งมีไว้ขึ้นไปสดกับไหนอันว่าโบสดนำไผ่เตียงยอตานและมีไว้กี่หลังโบสดบกอันเนดุงไผ่แปงตานขึ้นมีไว้กี่หลัง
ใจเห็นแต่ แบบอันเฮ้ย แกเขียนไม่เขียวบัญชี
นั้นคำอายกว้างใจไข่หูทีการความกี่ต้องดึง
บุษนำบุษน้องบุษแหลก
อย่างการนั้นคำปีปึงใจขึ้นมาอยู่จำนางไก่กันว่าได้ตำตือเสียงอีหลาจ้องว่าตัก จ้องตะวากี่ลายสาวแม่นมือได้มาหันเขียนเขาเลน้องจอมเป้งแล้วทำทีจะไกวไข่กี้เกกำน้องด้วยเรื่องนางทำกันว่าศรัทธาเจ้าปอเมกันว่าตานตึงหมดดำหมดแดงกันว่าตานลอยโตอานีสุงมันมีสีกับกันว่าตานปันโตหกกับลำดับขึ้นถึงเว้งหน่อยใดหุมไฟใดตันแล้วตึงแห่งกับกาเจตนาเจ้าป้องปาและบ่ขาดเหมือนดังสัตว์ที่เจ้าก็เตเตมือห่องตัดก่อนโหที่จิวาเสทีเจ้ากายอมเตียงตันยังเขา
เสียสังอันนี้
อาในสูงเจ้าจัดเจอมันกี่เบาหายอาในสูงไล่เล่สั่งกินตันตุกตัดยังบ่พระมัดเกี่ยวลูกลนดงยิงตั้งซ้ำก็ป้อได้ตกขี้พัน
เนี่ยครับ
ยังมีเศรษฐีและเซลเดียวกูก็เซ็ตของมีอยู่หย่อพุงหมูโวควายคันไข่หือมีนี่เลี้ยงสาวควายกันไข่วายนืด
แค่ผู้หานี่ไกลอ้อยแค่ผู้หา
ขึ้นว่าหือตานถึงสาวตุสาวพระเบาละได้กำแล้วแลเศรษฐี
แค่ผู้หาแล้ว
เจ้าบอกปัน
เออ
ยามนั้นเศรษฐีเจ้ากายอมเลยยังเบายอมมันเจ้ายามนั้นจึงจักเอาพังย้อยได้มาจังไว้ที่หันกันว่านาบุญมึงยังมี
ไอ้พวกเก่านี่
หือเอามึงขึ้นว่าเงินคำเขาจอยกำกันว่าบุญหักได้หลายเตมึงก็จักได้หามหาไปเฮินยามนั้นเศรษฐีเจ้ากายอมจะมาโยมือขึ้นบุญโหเกาะไก่แม่นไฟเสียงตึงซ้ำเจาะเก่าต่างโหตั้งเตตานอัดละหันตาลายโตเลพำขึ้นว่าพำตั้งมนเลสังขะ กับตึงอันตุกตะอันใดมาโคตึงหมูจุ่มพื้นเขามีหมากเขาเม็ดน้ำก่อเอาจกใจโยตานมีวัตถุประทานด้วยเงินคำก่อจกใจกินและใจตานปันหมูจุ่มกุนไหล
ไป
นาบาดเดียววันนี้ตันก็มาเจาะตองขึ้นว่าเจาะต่างเก่าวางไว้เอาใส่พังย้อยไกวไกวไหนนักมาเตอหน่อยเงินคำเจ้าขึ้นเลปันจอยหมื่นจอยก่อยังกี่ขึ้นเลมอนลักยังก่อขึ้นเลมีตีอันเบายามนั้นเศรษฐีตานก่อมาโยมือตั้งวางโหแถมเติมอันมาได้ก่อสั่งตานความตึงนำบ่อเจดีตึงอันโบสถตั้งลังดีอุงอาจยามนั้นตุนตานเจ้าจัดจื้อเจาะเก่าต่างโหเลยเอาใส่พังย้อยก้อยก้อยได้นักมาแถมหน่อยยามนั้นบุญแห่งเจ้าจ้อยกำอันมาได้ตานนำตึงเข่าปันแห่งกายอมยามนั้นเงินคำเจ้าก่อจริงจักปุงวางจิตเลใจ
บุญเลยสีนั่นน่ะจังเอกาลิงไง
นาบุญได้มีมากำจอยจะว่าได้เงินจอยคำจอยหมื่นตือปันล้านก็ดีหันสืบมาได้เป็นเศรษฐีเจ้ากายอมในเงินคำเจ้ายังมีก็เละเหมือนเปิ้น นาบัดเดียววันนี้บุญเหลือมกำตานเจ้าอาเนสุงมีลอยเศร้าเก่าขึ้นก็มันหลักปินท้าตั้งเตได้ตานแห่งตานกาเลกับตึงหมดดำหมดแดงเลเจติยาธาตุกับตึงหงก่อได้ขึ้นเลมีพำนำบ่อเจดีตึงอันโบสดมีเลพำตั้งมนติดจับเจ้าตานสิ่งจัดเจอตึงขาตกกุนคอตั้งเตหันมาแล้วอาเดสงเจ้าขึ้นก็มันหลักติดปานมีรอยเก่าสิบกับบินทาเลยบอกกล้ากาดก่อยเศรษฐีเจ้าตุนหน่อยปืนว่าเศรษฐีใหญ่กายอมปีมาขับจอมนอมห้ำเมืองเลยซอกอกปีบอกเก่าโหขอลำดับได้มากันว่านางเจงจ้าก่อปีตาฟังกำละกันว่านางเลยเผยเพอายกยอมก่อปีตายุดย้อนจูเปงกันว่านางได้เข็ดปินและเด็กแกนี่ปีตาเอาฝ่ามือลูบตอง
อ่าขอที่ช่วย ไม่ช่วยอ่ะช่วยอ่ะ
แล้วก็เด้
นาบาดเดียววันนี้กันว่านาได้คุยแผดให้ลำลอง
ก็ได้ฟังที่ชุดนั่นเด้ ก็ได้ฟังที่ชุดนั่น
นั้นคำปีเลยกวยแวดเอาผ่าจ้างหน่อยขึ้นเลยอึดปากนางเฮงไม่มือนางเลยยังเบาเห็ดปินเล็ดเลเกงก้อยโตเหล่าลมมือหนานั้นคำไอหางจากมว่ากำสังวังหาดีกับกันเลยสืบเจ้ามือหนานางก้อยเผยเพไว้มือหนาหือลือโลกกุนหุมแม่นมือกุนตุ้มกันเลต้องเลื่อนมุนเลป้อเมมีเตปอทำได้ปิ้นเก่าขึ้นเลตึงเมลงตุน
เอ้ยก็ว่าตัวนี้ ตัวนี้ว่าตัวนี้แต่แถวที่เนี่ย
ตึงอันลูกได้คุณเลตีโยเฟยให้กว้างตีโยบานลานี่เซเลวอยู่กินกันว่าได้กินตันดีเลหือปิ้นดีมาเด้อเก่าหือได้เงินคำได้หลังเขาตุคำเจ้าและติ้มริมหมื่นสางตามใจได้เตตานก็ยังจุกมือ
ใช่เตี้ย
ไอ้เป็นก็ขอด้วย
แม่ตาเสืออยู่นี่
สีอะไร
นาบาดเดียววันนี้ปานิใจได้มาขับเผืออู่ยกยอมแต่ตีอันเดินลักแก้วไปโปลงทำตึงเมควันบ่ยาจุ่มลูกเต่าบุหนึ่งขันคำหลาโมเบา ก้อยจัดอ่านตามเข้าเลยก้อยจัดนาวตั้งเลยจัดอ่านย้ายให้ฝ่ายกันว่าไหวเมนำก็ตกหลากว่าอ่อนกันว่านานคำปีเลหันคาเข้าน้องเดาปอนใจก้อยคักให
เอ้ยอันนี้ใบอันนี้
้
อันนี้ก็ดีเกิน
อ้างก่อย
คุณนี่
เฮ้ยเจ้าหัวแม่น้อย
เอ้
ซ้ำมาซ้ำเลย
ยคุณนี่
นาบาดเดียววันนี้บุหนึ่งนาก้อยจัดอ่านไปให้ฝ่ายนานคำปีก้อยไหวกำความเลจัดตาผ่าออกจอมสังล้อมก่อเมืองยอง
บักเลย
เอาหลานลงมาตัด
ขึ้นว่าหือมีกำและปินตีกันว่าเสียงอีหลาว่าแล้วก็นานคำเกี่ยวไปปีกว่ายุดยาฟังกำมาก็ยังมีเลว